สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะวันนี้เราพบกันในเช้าวันจันทร์ที่ 21 ธันวาคม 2558 กับเราสี่สาวรายงานตัวหน้าจอค่ะอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ
กุลธิดาชวนกุลค่ะ
ชุติมากุมารค่ะ
นิชนันแจ่มดวงค่ะ
อากาศยังเย็นอยู่นะคะสำหรับกรุงเทพตอนแรกตั้งใจแล้วก็คุยกันว่าน่าจะเมื่อวานนี้ก็น่าจะหมดความเย็นละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มาเมื่อเช้าก็ยังเย็นอยู่เลยนะคะแต่เชื่อว่าหลายพื้นที่เนี่ยก็คงจะหนาวโดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
อืม ใช่
นะ
แต่เห็นว่าทางใต้เตือนระวังภัยน้ำท่วมนะคะ
ขอให้
ดินโคลนถล่มด้วย
อืม
นะ
ดินสไลด์นะคะวันนี้ประเด็นน่าสนใจของหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับมีอะไรบ้างดูกันที่มติชนก่อนเลยค่ะเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะพระองค์โสมเสด็จพิธีบรรจุพระสรีรังคารพระสังฆราชแล้วก็มีภาพประกอบด้วยนะคะส่วนประเด็นพาดหัวใหญ่ค่ะก็เป็นการหายตัวของว่าที่อธิการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กลางทะเลที่ได้มีการขี่เจตสกีจากสัตหีบไปที่หัวหินนะคะซึ่งทางด้านของทีมก็คือคุณเปิ้ลนาคอนก็ได้มีการแจ้งกับตำรวจขึ้นฮอบินค้นหาแต่ว่าไม่พบค่ะแล้วก็คาดการณ์กันไว้นะคะว่าคลื่นเนี่ยน่าจะซัดเข้าที่ปราณเพื่อนอาจารย์ทราบข่าวนี้ถึงกับช็อกเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีภาพประกอบด้วยที่คุณเปิ้ลนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อตามหานายบดินทร์รัศมีเทศนะคะเป็นว่าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่หายตัวไปขณะขี่เจตสกีกลางทะเลที่หาดเตยงามสัตหีบมายังหัวหินนะคะภาพเล็กคือคนที่หายตัวไป
ค่ะ
ส่วนประเด็นพาดหัวรองค่ะก็เป็นว่าด้วยเรื่องของการเมืองนะคะรัฐธรรมนูญแล้วก็ อุทยานราชภัฏนะคะที่คุณณัฐวุฒิเนี่ยบอกว่าไปเจอรอยร้าวที่ถนนที่อุทยานราชภัฏแล้วก็จะมีการส่งหลักฐานให้กับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยซึ่งก็ได้มีผู้ออกมาโต้นะคะใช้คำว่าโต้เต้นยันพื้นอุทยานปกติทบชี้ไม่ร้าวเพื่อไทยยื่นสอบเงินบริจาคกรทเคาะที่มาสววันนี้นะคะส่วนนายวิษณุก็เชื่อว่านายกมีแผน2สำหรับรัฐธรรมนูญถ้าไม่ผ่านส่วนประเด็นเรื่องของ 4G ก็มีด้วยค่ะ AIS ดันราคาประมูล 4G ชิงถอยก่อนจับตาทรูหวังขึ้นเบอร์1กสิกรผวาหุ้นสื่อสารตกนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาชี้ค่ะว่าเศรษฐกิจไทยนั้นค่อยค่อยฟื้นจริงหรือเปล่าก็มีคำตอบอยู่ในใจค่ะส่วนใกล้ปีใหม่แล้ว 23 ธันวาคมไปจนถึง 6 มกราคมโครงการฝากบ้านกับตำรวจนะคะพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผบ.ตร.ก็ออกมาเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์โครงการนี้แล้วก็ใช้แอปพลิเคชัน LINE นะคะในการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆคือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนี่คือหน้าหนึ่งของมติชนวันนี้ค่ะ
สำหรับไทยรัฐเช้านี้นะคะประเด็นพาดหัวตัวไม้ก็เหมือนกับของทางมติชนนะคะอธิการบดีเกษตรตกเจ็ตสกีสูญหายในทะเลแล้วก็มีภาพประกอบนะคะเป็นภาพของคุณเปิ้ลนาคอนพร้อมคณะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตชด.รูปเล็กซ้ายนะคะบินค้นหารองศาสตราจารย์ดร.บดินทร์รัศมีเทศขวานั่นเอง ส่วนเรื่องของ ทุจริตอุทยานราชภัฏนี่ก็มีขึ้นหน้าหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นประเด็นรองที่ไม่ค่อยใหญ่มากสักเท่าไหร่รู้ผลสอบก่อนสิ้นปีคดีทุจริตราชภัฏโฆษกกระทรวงกลาโหมยันแจงสังคมได้แล้วก็มีเรื่องของจ่านิวพบตำรวจอ้างรับหมายนะคะฝากบ้านกับตำรวจก็เป็นประเด็นรองที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะดาราต่องฝากบ้านตำรวจเปิดกลุ่มไลน์เฝ้าให้15วันรับเทศกาลหยุดยาวปีใหม่แล้วก็มีภาพประกอบเป็นภาพพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผบ.ตร.ตรวจเยี่ยมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะคะส่วนประเด็นการเมืองค่ะหวั่นกระแสต้านประชามติไม่ผ่านกรท.ชี้การเมืองจุดพลุเพื่อไทยชูรัฐบาลแห่งชาตินะคะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นสังคมอาชญากรรมค่ะเริ่มตั้งแต่ด้านบนสุดนะคะเป็นอุบัติเหตุบัสแหกโค้งตาย14ศพคณะทัวร์จีนมาเลลงดอยเบรกแตกนะคะแล้วก็ลงมาด้านล่างสุดเป็นไหม้บ้านกลางดึก คลอกนท.เกษียณนะคะเป็นติวเตอร์พิเศษสูตรควันหนีไม่ทันนี่คือภาพรวมของไทยรัฐเช้านี้ค่ะ
ข่าวสดในเช้าวันนี้นะคะก็ไม่แตกต่างไปจาก2ฉบับที่ผ่านมานะคะเกี่ยวกับกรณีว่าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่หายตัวไปช็อกว่าที่อธิการมก.สูญหายระดมหาทั่วทะเลนะคะแล้วก็มีภาพประกอบด้วยนะคะที่คุณเปิ้ลนาคอนแล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามเร่งหาตัวกันอยู่นะคะประเด็นรองค่ะก็เป็นประเด็นในเรื่องของการเมืองสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะคะที่คุณวีระสมความคิดโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าจะไปประท้วงกับการมาเยือนของสมเด็จฮุนเซนนะคะแต่ว่าก็เวลาล่วงเลยมานะคะอีกประมาณ2วันถัดมาก็มีทหารนั้นบุกไปที่บ้านภรรยาของคุณวีระแต่ว่าออกมาชี้แจงแล้วนะคะไม่ได้บุกรุกบ้านเมียคสช.โต้วีระ นอกจากนั้นที่อยู่ในโปรยของพาดหัวรองนะคะโพชม1ปีบิ๊กตู่งานไวเด็ดขาดโอ้โหจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันแต่ที่แน่ๆเป็นสวนดุสิตโพนะคะเรื่องไกลชง8ปมบี้สอบราชภัฏนะคะหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะและนอกจากนั้นประเด็นที่แตกต่างนะคะเกี่ยวกับกรณีการเสนอเข้าที่ประชุมกตร.เพิ่มหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการแต่งตั้งตำรวจในกรณีเลื่อนตำแหน่งใหม่เสนอกตร.หรือเกณฑ์แต่งตั้ง รองผบ.สารวัตรนับเก้าอี้นะคะนับอายุเก้าอี้ใหม่อันนี้ก็เป็นประเด็นรองลงมานะคะนอกจากนั้นกรณีช้างบุกนะคะเป็นช้างป่ากว่า60ตัวเข้ามาที่ไร่มันสำปะหลังข้าวโพดที่ ห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ยังคงเข้ามาในหมู่บ้านใช้งวงเนี่ยค่ะหยิบอาหารจากในครัวด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่เลยนะคะนี่เป็นภาพรวมของข่าวสดในเช้าวันนี้ค่ะ
หน้าหนึ่งเดลินิวค่ะเช้าวันนี้นะคะพาดหัวต้นไม้หน้าหนึ่งเดลินิวค่ะเป็นประเด็นของการขับเจ็ตสกีนะคะแล้วก็หายไปเนี่ยแหละนะคะของว่าที่อธิการมหาวิทยาลัยเกษตรเช่นเดียวกันค่ะประเด็นข่าวรองนะคะไปที่ประเด็นทบโต้คุณณัฐวุฒินะคะในเรื่องของพื้นร้าวของอุทยานราชภัฏนั่นเองประเด็นของบัสแหกโค้งตกดอยสะเก็ดตาย14ศพก็มีขึ้นหน้าหนึ่งในวันนี้ด้วยนะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะ NGO ออกโรงจวกยับรัฐบาลทหารชักหัวคิวนะคะก็ว่าด้วยงานเสวนาที่จัดขึ้นโดยกลุ่ม NGO แล้วก็บอกว่ามีแต่อีเวนต์ในการปราบคอร์รัปชันนะคะแต่ไม่มีการลงมือทำจริงอันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งในวันนี้ประเด็นดาราฝากบ้านกับตำรวจก็ขึ้นหน้าหนึ่งด้วยนะคะด้านบนด้านข้างๆเนี่ยมีนิดหนึ่งตำรวจช็อกนะคะกรอบไม่ใหญ่ปรับเกณฑ์แต่งตั้งใหม่บอกว่าเกณฑ์ใหม่เนี่ยทำให้ เป็นการเหมือนกับการชักบันไดหนีระดับละ 1-2 ปีเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการปรับลำดับเลื่อนยศเลื่อนขั้นของเจ้าที่ตำรวจกันนั่นเองด้านล่างเล็กๆนะคะปีหน้าอ่วมหนักปรับ surcharge แท็กซี่สนามบินด้วยค่ะนี่คือภาพรวมเดลินิวค่ะ
คมชัดลึกวันนี้ประเด็นใหญ่เหมือนกับทุกฉบับเลยนะคะกรณีการหายตัวของว่าที่อธิการมหาวิทยาลัยเกษตรขณะที่ขี่เจตสกีส่วนประเด็นพาดหัวรองก็เป็นการออกมาโต้คุณณัฐวุฒินะคะว่าถนนที่อุทยานราชภัฏไม่ร้าวประเด็นพาดหัวรองอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุค่ะที่ทัวร์มาเลคว่ำเส้น14ศพโค้งดอยสะเก็ดคาดชนแล้วหนีนะคะแล้วก็ เสียหลักนะคะก็คือเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะเป็นรถทัวร์ที่รับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนชนกับก้อนหินพังยับนะคะคือคนเสียชีวิตเนี่ยค่ะคาที่11คนแล้วก็ระหว่างนำส่งโรงพยาบาลอีก3คนเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่าขับไปเฉี่ยวแล้วก็ชน แล้วก็น่าจะมีการหนีไปนะคะส่วนประเด็นเรื่องของอาการคุณปอก็ยังมีอยู่ที่คุณแม่ขอบคุณทุกกำลังใจเดินสายทำบุญนะคะให้กับคุณปอแล้วก็อาการเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังพิเศษอยู่ ภาพค่ะคุณผู้ชมตรงกลางคุณสแตมอภิวัฒน์เอื้อถาวรสุขนะคะแต่งงานแล้วค่ะกับคุณนิวจิริสุดาศรีวัฒน์นะคะเข้าพิธีมั่นในช่วงเช้านะคะก็มีคนมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยแล้วก็มีโครงการฝากบ้านกับตำรวจภาพด้านล่างที่ก็มีเหมือนกันนี่คือคมชัดลึกค่ะ
Post Today เช้านี้นะคะ ประเด็นใหญ่ว่าด้วยเรื่องของคลังลุยภาษีที่ดินค่ะ เก็บ 4 ประเภทด้วยกันนะคะ เป็นขั้นบันไดสูงสุดเนี่ย 0.6% ตามประเมินนะคะโดยทางกระทรวงการคลังค่ะได้เคาะภาษีที่ดินสัปดาห์นี้ผ่อนปรนเงื่อนไขช่วยผู้ถือครองที่ดินเพื่อการเกษตรแล้วก็มีกราฟิกนะคะเป็นภาษีที่ดินซึ่งกราฟิกที่นำมาโชว์เนี่ยจะแบ่งเป็นภาษีที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแล้วก็ภาษีที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะก็จะแบ่งราคาไปตั้งแต่ต่ำกว่า2ล้านไปจนถึง200ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะส่วนประเด็นรองค่ะ True Jasmine เดินหน้า 4G True Jasmine นะคะเปิดแผนลุยธุรกิจวันนี้ค่ะด้านกสทช.ก็เคาะเพดานราคา 4G สิ้นเดือนธันวาคมนี้ส่วนกรอบการเมืองเช้านี้นะคะ3ประเด็นค่ะตำรวจดำเนินคดีนักศึกษากรทลุยปฏิรูปครม.แล้วก็คืนหนี้สหกรณ์คลองจั่นนี่คือภาพรวมของ Post Today เช้านี้ค่ะ
ผู้จัดการรายวัน 360 องศาในเช้าวันนี้นะคะพาดหัวตัวไม้นั้นเป็นประเด็นอุทยานราชภัฏจบก่อนปีใหม่กลาโหมเร่งสอบราชภัฏโต้พื้นคอนกรีตไม่ร้าวนะคะแล้วก็กรณีของบิ๊กมหาวิทยาลัยเกษตรหายตัวไปกลางอ่าวไทยก็อยู่ในกรอบใกล้ๆกับพาดหัวตัวไม้ในเช้าวันนี้นะคะแล้วก็มีภาพด้วยนะคะสำหรับรองศาสตราจารย์ดร.บดินทร์รัศมีเทศผู้ที่ยังคงหายตัวกันอยู่นะคะและประเด็นของ คุณทักษิณนะคะคุณทักษิณชินวัตรนะคะด้านบนสุดเลยนะคะกรณีที่ถูกยกเลิกพาสปอร์ตแล้วก็ตอนนี้ยื่นฟ้องศาลเพิกถอนคำสั่งอดีตเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมการกงสุลศาลปกครองนัดไต่สวน 23 ธันวาคมคดีแม้วฟ้องอธิบดีเลิกพาสปอร์ตนะคะแล้วก็กรณีการเก็บพระอัฐินะคะของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะก็เป็นประเด็นถัดมาใกล้ๆกับพาดหัวรองเลยนะคะพระองค์โสมเสด็จบำเพ็ญกุศลพระอัฐินะคะแล้วก็ด้านล่างลงมาค่ะนะคะเกี่ยวกับกรณีไทยที่เดินแผนเจรจากับจีนถกจีนตั้งบริษัทร่วมทุนก่อสร้างเดินรถไฟต่อเข็มพฤษภาคมนะคะแล้วก็พร้อมแจงมูลค่าการลงทุนทะลุ 500,000 ล้านด้วยนะคะนี่เป็นภาพรวมของผู้จัดการรายวันในเช้าวันนี้ค่ะ
หนังสือพิมพ์แนวหน้านะคะพาดหัวตัวไม้ค่ะเป็นกรณีเดียวกันนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรนั่นเองนะคะหายสาบสูญจากการแข่งเจ็ตสกีค่ะพาดหัวรองเป็นกรณีอุบัติเหตุตกดอยสะเก็ดนะคะของรถบัสนั่นเองค่ะ รองลงมานะคะเป็นการโต้เรื่องพื้นอุทยานราชภัฏไม่ร้าวนั่นเองค่ะนอกเหนือจากนั้นมีประเด็นของการประมูล 4G ด้วยนะคะ 4G ไม่เกินตัวบิ๊กจัสมินเปิดแผนสู้บอกแบบนี้นะคะนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมมีประเด็นของด้านขวานะคะเปิดตำหนักเพชรถึง 24 ธันวาคมค่ะให้กราบพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชก่อนเชิญประดิษฐานที่วัดยานกับวัด <coughs> ในส่วนของวัด เทวะนั่นเองนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นด้านล่างรัฐธรรมนูญคุณผู้ชมวิษณุฟันร่างรัฐธรรมนูญทำประชามติผ่านแน่นะคะผ่านทำประชามติแน่เดี๋ยวลงรายละเอียดกันค่ะกรณีช้างอาละวาดก็ขึ้นหน้าหนึ่งวันนี้ด้วยนะคะนี่คือหนังสือพิมพ์แนวหน้าค่ะ
บ้านเมืองในเช้าวันนี้นะคะพาดหัวตัวไม้เลยนะคะเป็นกรณีทัวร์ที่ตกเหวนะคะดับสยองถึง14เจ็บอื้อนะคะก็พานักท่องเที่ยวจีนกลับนะคะแล้วก็คนขับตีนผีแหกโค้ง100ศพพื้นที่ดอยสะเก็ดป่าเมี่ยงนะคะแฉก่อเหตุชนแล้วหนีตำรวจด้วยนะคะสร้างความเสียหายมากๆเลยนอกจากนั้นประเด็นรองก็เป็นเกี่ยวกับอัฐิของพระสังฆราชนะคะก็ขยายเวลาสักการะพุทธศาสนิกชนยังคงเนืองแน่นนะคะร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลวัดบวรยืดเวลาถึง24ธันวาคมแล้วนะคะก็เป็นการขยายเวลากันออกไปประเด็นในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญก็เป็นกรอบเล็กๆนะคะอยู่ด้านล่างสุดขวามือเลยนะคะเสรีแค้นต้านปาร์ตี้ลิสต์จวกอดีตนักการเมืองเน่านะคะก็เป็นระบายแค้นเปิดศึกซัดนักการเมืองน้ำเน่าวิจารณ์แนวคิดเสนอให้ตัดบทบัญญัติเกี่ยวกับปาร์ตี้ลิสต์ออกไปด้วยนะคะนอกนั้นกรณีการที่รวบแก๊งโจนรกนะคะที่มีชื่อว่าแก๊งนี้มีชื่อว่าสี่พระยาราตรีที่ล่าเหยื่อฝั่งธนบุรีก็มีเหมือนกันนะคะก็เป็นการ ก่อเหตุนะคะซิ่งขับรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะพร้อมอาวุธมีดดาบตะเวนล่าเหยื่อย่านบางบอนหนองแขมท่าข้ามในยามค่ำคืนนะคะแต่ก็ถูกตำรวจนั้นรวบตัวกันมาได้ทั้งหมด4คนด้วยกันนะคะนี่เป็นภาพรวมของบ้านเมืองในเช้าวันนี้ค่ะ
มาดูกันต่อนะคะกับไทยโพสต์ค่ะพาดหัวตัวไม้นะคะเป็นกรณีประมูล 4G บอกว่าปิดจ็อบสัมปทานกสทช.เล็งประมูลขึ้น 1,800 ล่วงหน้านะคะรองลงมาค่ะเป็นประเด็นของปัดกระแสคว่ำรัฐธรรมนูญสอดคล้องกับแนวหน้าก่อนหน้านี้นะคะมีประเด็นของโชว์ผลงานรัฐบาลด้วยไก่อูชวนชมนะคะมีประเด็นอุบัติเหตุตกดอยสะเก็ดดับ 14 ศพด้วยแล้วก็ประเด็นของดร.ทักษิณฟ้องนะคะในส่วนของการถอนพาสปอร์ตที่ได้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นด้วยนี่คือภาพรวมไทยโพสต์ค่ะ
พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดของอุทยานราชภัฏกันค่ะ